ไบรท์ พิชญทัฬห์สุดเศร้าหลังสูญเสียคุณแม่มนทิราจากไปอย่างสงบ วันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เฟซบุ๊กเรื่องเล่าเช้านี้ได้แจ้งข่าวพร้อมข้อความแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ประกาศข่าวสาว ไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ ที่ต้องสูญเสียคุณแม่อย่างไม่มีวันหวนกลับ ทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้และแฟนข่าวร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ หลังสูญเสียคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒ รายละเอียดจัดพิธีศพคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒ สวดพระอภิธรรม วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ศาลาบุพการี วันอังคารที่ ยี่สิบสาม ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมเพลิงศพวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาสวดพระอภิธรรม สิบเก้า นาฬิกา ทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ค่ะ